นี่ <laughs> จำทางกลับได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ไหนแม่สิเอ้า แม่อยู่ไหนจะหาแม่เจอไหม ระยะทางที่เขาเดินมานะครับ ก็ไกลพอสมควรนะฮะ เดินตามหาแม่จนเจอนะฮะนั่น เออ สุดยอด สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็งามโชคก็เริ่ม หันหันหน้ากลับแล้วนะครับผม ยังมีหวงกินอยู่นะฮะ นี่ เขารู้เขารู้เรื่องดีนะ ถึงเวลากลับเขาก็จะกลับ มีแวะด้วยนะ แวะสุดทางอะนะ ดู ยังไม่อยากกลับนะครับ แต่ก็แบบประมาณอยากกลับบ้างไม่อยากกลับบ้างหวงกินครับ
ทำเหมือนช้างป่าที่น้ำ
เขารู้ เขารู้แล้วเนี่ย
เหมือนช้างป่ามาเดินหากินแท้
บุกเนาะบุกกระท่อมเนาะ คลิปเมื่อกี้เขาเดินมาเขาเขาเดินมาแล้วเขาก็มากินน้ำตรงนี้ นี่คลิปนี้เขาจะเดินกลับแล้วเนี่ย
น่าจะไปหาแม่บ้านแล้วนะ
จะไปหาแม่วาดแล้วแม่วาดเอ่อไม่เห็นกันนานแล้วด้วยนี่
มองหาช้างไม่เจอแล้ว ปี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 
โอ้ยแวะสุดทางเลย หญ้าเยอะหญ้าเยอะครับผู้ชม หวงกินก็หวงเนาะ เราจะ เข้าตรงนี้นะ อืม ยางตดใส่กันอีก บ้า อ่ะ รู้ทางออกด้วยนะ นี่ <laughs> จำทางกลับได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ไหนแม่สิเอ้า แม่อยู่ไหนจะหาแม่เจอไหม ระยะทางที่เขาเดินมานะครับ ก็ไกลพอสมควรนะฮะ <laughs> โอ้ เอา เอาเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ เรารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเขาจะไปหาแม่เขาเจอไหม ก็จะเก่งอะไรขนาดนี้เนาะช้างเหรอ โอ้ย ยอมรับเลย ดู ดุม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 ไปเลยนะฮะท่านผู้ชม แต่แปลกทำไมหญ้าที่เขาไม่กินเนี่ย เขาไม่กินนะ เขาไปกินอยู่นู่น หญ้าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเนี่ยหญ้าเยอะแยะนะฮะเนี่ย แต่ไม่กินครับผมจะไปอยากไปกินตรงนู้นตรงที่กระท่อมฮะที่เราอยู่ เหมือนว่าแบบประมาณอร่อยกว่ากันนะฮะ เดินตามหาแม่จนเจอนะฮะนั่น เออ สุดยอด นั่น แม่น่าจะถามนะ อาลามาจะใส่ล่ะ ฮึ มาจะใส่นี่ ไปใส่กับบ่บอก นั่น แม่แบบแม่ประมาณว่า ไปไหนไม่บอกเลยนะแอบไป อยากไปก็ไปอยากมาก็มา อืมเนาะ โอ้ยเนาะ
นั่งแต่ว่าอันนี้
ฮะ เดี๋ยวร่างเดียว
นั่งอยู่
โอ้โหพอดีครับผม จะใช้เส้นครับผม นั่น นั่นคุณแม่พาไปแล้วครับ
แค่นี้
แม่พาไปไหนนั่น โอ้ เขาเขาเดินมาหาแม่เขาแบบชิวๆเลยนะครับ เป็นเด็กที่แบบ เก่งครับฉลาดความจำดีกล้าหาญด้วยครับ จำ จำทางไปกลับได้ด้วย เป็นเอ่อนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ ที่เขาเดินไปไปเองครับเดินไปกระท่อมเอง ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ฮะ คุณแม่ก็จะ เอ่อติดโซ่ไว้นะฮะเพราะว่าคุณแม่นี่ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ เผลอแป๊บเดียวพาลูกไป ไปกินเอ่อ เอ่อข้าวกินพืชไร่เขาเลยนะฮะ กินข้าวตามทุ่งนาเขาเลยนะ แต่งามโชค ปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะให้เขาหากินเองเขา เขาอยากไปไหนก็ไปนะฮะ ก็อย่างอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะเขาอยากไปที่กระท่อมเขาก็ไปเองนะฮะ <laughs> ยังไง ยังไง อยากกลับบ้านแล้วสิ ฮะ อ๋ออยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้าน อยากไปหาโอเล่แล้ว โอเล่ตกมันนะครับตอนนี้คุณพ่อตกมันอยู่นะครับ วาสนาน่าจะแบบ อยากจะ พาอาหลากลับบ้านนะครับ ก็เขาเขาก็รู้นะฮะว่าเวลา เวลา เย็น เวลาประมาณเนี้ย แดดประมาณเนี้ยเขาก็จะรู้นะครับว่า ถึงเวลาเขาจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าที่บ้านก็มีผลไม้มี อาหารไว้รอเขานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพาเขากลับบ้านนะครับวันนี้ก็ โอ้รับชมความสามารถของลูกชายงามโชคนะฮะอาหลาของเรา ความสามารถครับเดินไปมา ไปหากินเองกลับมากลับมาเจอแม่ตามหาแม่เจอ โอ้ แบบเดินมาชิวๆเลยนะฮะ <laughs> ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้ว เนี่ยอยากไปก็ไปครับผมไปไหนก็ไปเลยครับ เป็นความสุขของเขานะฮะ โอเคเราก็จะกลับบ้านกันเลยเนาะ เจอกันที่บ้านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม Ole Fc Thailand ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ